ทำงานผู้ดูแลเด็กที่สวีเดนนะคะ หรือว่าตำแหน่ง barnskötare นะคะ ได้เงินเดือนเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับแม่สูนะคะ วันนี้แม่สูนะคะ ก็อยากมานะคะแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็มาบอกนะคะ เพื่อเป็นแรงจูงใจทุกคนนะคะ ที่อยากทำงานตำแหน่งสายงานผู้ดูแลเด็กนะคะ หรือว่า barnskötare นะคะว่าฐานเงินเดือนที่สู่ได้นะคะ ครั้งแรกนะคะที่ทำสัญญานะคะได้เท่าไหร่นะคะ และก็ตอนนี้ได้เท่าไหร่นะคะ ครั้งแรกนะคะที่สู่ได้บรรจุนะคะ สู่ได้เงินเดือน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพัน โครนนะคะ Swedish โครนนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะปีที่แล้วนะคะกลางปีนะคะ ก็ได้เงินเดือนเพิ่มอีก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย กว่าโคกว่าโครนค่ะ รวมเป็นทั้งสิ้นนะคะ เงินเดือนณปัจจุบัน สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กว่าโครนค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ได้เยอะอย่างเดียวนะคะเอ่อภาษีนะคะที่เราจ่ายนะคะที่สุต้องเสียนะคะที่เทศบาลหักไปนะคะ ก็ประมาณ สี่พัน กว่าโครนค่ะ ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ แต่ว่าเอ่อก็คุ้มนะคะกับสวัสดิการที่ลูกเราได้รับนะคะนะคะ แล้วก็สวัสดิการอื่นๆอีกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะอยากเอ่อเรียนต่อนะคะ แล้วก็ทำงานสายผู้ดูแลผู้ดูแลเด็กนะคะตำแหน่ง barnskötare นะคะ ก็ลองไปดูนะคะทุกคน แล้วก็เผื่อใครสนใจเนาะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ สุก็จะมาเล่าเรื่องนะคะ รายละเอียดงานนะคะ ขอบเขตนะคะว่าการทำงานสายนี้นะคะ มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ